สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้กี้พามาฟังประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 9 ลงวันที่ 22 มีนาคม 64 เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบจนถึงวันนี้นะคะ 22 มีนาคม 64 ประเทศไทยมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่า โดยจะมีผลกระทบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนเมื่อวานก็หลายพื้นที่นะคะ ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ที่ไหนลูกเห็บตกก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้จ้าต่อมาก็เป็นภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนตามลำดับ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงที่จะอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตไว้ด้วย วันนี้ 22 มีนาคม 64 จังหวัดที่ต้องเตรียมตัวนะคะ ได้แก่ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคเหนือวันนี้เยอะหน่อยนะคะ ยังไงมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ภาคอีสานได้แก่เลย ชัยภูมิ โคราช และบุรีรัมย์ ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพและปริมณฑลด้วยจ้ะ ภาคตะวันออกนะคะ ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้แล้ว ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดส่งผลให้เกิดพายุฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ก็ลากันไปแค่นี้ค่ะ ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก ฟ้าผ่าก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะทุกท่าน บ๊ายบาย